เรามาดูทักษะที่จำเป็นนะครับ ที่ใช้ในกีฬาแบดมินตันนะครับ อย่างแรก ทักษะการยืนนะครับ ถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญนะครับในการทรงตัวก่อนการเริ่มเล่นนะครับหากผู้เล่นทรงตัวไม่ดีแล้วการตีลูกซึ่งเป็นทักษะต่อเนื่อง ก็จะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับครับ อย่างแรกนะครับยืนนะครับโดยใช้เท้าข้างใดข้างหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับตามที่เราถนัดนะครับไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ เราก็ให้ลำตัวนะครับเยื้องไปทางข้างหน้านะครับ เพื่อให้ฐานการยืนกว้างขึ้นนะครับและการทรงตัวนะครับดีขึ้นนะครับ อย่างที่สองนะครับ การยืนนะครับผม เราต้องให้น้ำหนักตัวของเรานะครับไปที่ปลายเท้านะครับอย่างนี้นะครับ ปลายเท้านะครับ เราจะไม่ทิ้งน้ำหนักตัวนะครับลงไปที่ส้นเท้านะครับ เพราะจะทำให้เท้าตายนะครับหรือการเคลื่อนไหวนะครับจะไม่คล่องตัวนั่นเองนะครับแล้วการยืนแบบนี้นะครับผมจะทำให้เราสไลด์ตัวนะครับ ไปยังเป้าหมายด้านข้างๆนะครับหรือด้านหน้าด้านหลังนะครับได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ ครับ การจับไม้แบดมินตันนะครับเราต้องจับให้เหมาะและถนัดมือมากที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับ เราต้องลองเคลื่อนไหวดูก่อน ทั้งนี้นะครับ เราต้องคำนึงถึงการเคลื่อนไหวข้อมือ การใช้ไม้แบดมินตันนะครับตีลูก ให้ตีได้ในทุกทิศทุกทางนะครับ เคลื่อนไหวข้อมือทั้งตีลูกหน้ามือนะครับ หรือลูกหลังมือ การจับไม้แบดนะครับที่นิยมและสามารถเคลื่อนไหวหรือหมุนพลิกข้อมือได้คล่องตัวมากที่สุดนะครับ เป็นการจับไม้ที่เรียกว่าการจับในรูปแบบตัว V นะครับ หรือ V shape นั่นเอง ครับทักษะอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ทักษะการใช้มือและใช้นิ้วนะครับ การใช้มือและนิ้วในการควบคุมการตีลูกของแบดมินตันนะครับ นั่นถือว่าสำคัญเป็นอย่างมากเพราะการตีแบดมินตันแตกต่างจากการเล่นเทนนิสนะครับเพราะแบดมินตัน ต้องใช้ข้อมือเป็นหลักใน ทุกทักษะในการตีลูก การฝึกทักษะที่ใช้ข้อมือ ให้ใช้ข้อมือข้างที่จับไม้นะครับแบดมินตัน ตีลูกโป่ง เพื่อฝึกให้มีทักษะ ในลักษณะของการพลิกข้อมือนะครับทั้งหน้ามือและหลังมือเป็นต้นครับ ครับ ต่อไปนะครับเรามาดูทักษะการเสิร์ฟนะครับ การเสิร์ฟ หรือการส่งลูกนะครับ เป็นการเริ่มเล่นโดยผู้ได้เสิร์ฟจะส่งลูกโดยใช้ไม้แบดมินตันตีลูกนะครับ ให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับการเสิร์ฟนั้นนะครับ ก่อนเสิร์ฟโดยใช้ไม้แบดมินตันนะครับผู้เสิร์ฟ ต้องจับลูกแบดมินตันให้ถูกต้องซึ่งการจับลูกมี2แบบด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับ จับลูกแบดมินตันในลักษณะให้ลูกอยู่ในอุ้งมือ โดยใช้นิ้วชี้นะครับ และนิ้วหัวแม่มือ หนีบลูกแบดมินตันไว้ อย่างที่2นะครับ จับลูกแบดมินตันในลักษณะของการ ใช้เฉพาะนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือนะครับ จับลูกแบดมินตันบริเวณขนไก่นั่นเอง ครับเรามาดูทักษะการตีลูกหน้ามือนะครับ การตีลูกหน้ามือเป็นการตีลูกในลักษณะ หันหน้ามือไปในทางทิศที่เราจะตีลูกนะครับ มีลักษณะการตีดังต่อไปนี้ การตีลูกโต้หน้ามือ การตบลูก และการตีลูกจากด้านล่าง ดูอย่างภาพนะครับ การตีลูกโต้หน้ามือนะครับ การตีลักษณะนี้ ตำแหน่งของการวางเท้า ต้องไม่อยู่ในลักษณะของเท้าตายนะครับ เท้าต้องพร้อมที่จะเคลื่อนไหวไปได้ทุกทิศทุกทาง การจับไม้ ให้หงาย หน้ามือไปในทางทิศทางที่จะตีลูกไปข้างหน้า เหวี่ยงไม้ไปข้างหลังแล้วงอข้อศอกเล็กน้อย แบบรูปเลยนะครับ ไม้แบดมินตันที่ถืออยู่นะครับ ให้อยู่ในมุมที่เกือบจะเป็นมุมฉาก กับท่อนแขนในการตีให้ตวัดข้อมือนะครับเน้นนะครับข้อมือในการตีลูก และ บังคับทิศทางของลูกนะครับโดยใช้ข้อมือนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูทักษะการตีลูกหลังมือ การตีลูกหลังมือนะครับเป็นการตีลูกในลักษณะ พลิกหลังมือไปในทิศทางที่จะตีลูกนะครับ มีลักษณะการตีลูกดังนี้นะครับ นั่นก็คือ การตีลูกโต้หลังการตีลูกหยอดหลังมือ